เนี่ยคราบเดิมยังอยู่เลย
ไม่ดำเพราะผสมแร่พวงเยอะหรือเปล่าครับพี่อนิจจัง
อ่าใช่เป็นตังนะ
โอ้สุดยอดครับพี่อนิจจัง
นิยมสุด
นะ นี่
อืม
ไปหยิบหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชมาเพื่อจะให้รู้ว่า โดยปกติถ้าเกิดว่าเป็นยุคโบราณเลยนะ อ่า คือมีหลังยันในตัว เห็นไหม พิมพ์ก็ต้มมัด นี่หลังยันในตัว
อืม
พอเวลานั้นมาก็เป็น หลังยันเป็นปล้องสามปล้องก็ต้มมัดเห็นไหม
พี่ตีเล็กบอกว่าหลวงพ่อเปี่ยมก็ลากไปยังครับ
อยู่ครับนี่เป็นข้าวต้มมัดเห็นปะ
อ่า
คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นพิมพ์ อ่า หูกระต่าย เห็นปะหลังจะไม่เป็นปล้อง
อืม
นี่ หลังจะนะไม่เป็นปล้อง
รอพ่อเปี่ยมเลี่ยมทองนั้นหนาพี่อริยะบอก
เรายังไม่ได้เลี่ยมเลยครับ
อืม ฮะ โอ้โห สุดจริงลูกพี่ อืม เออ โอ้โห ชัดเจนครับอาจารย์โอ้พี่องค์ดาราด้วย
เฮ้ยต้องตามลูกพี่ก่อนแล้วอย่างนี้
แท้เลยครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นหน้า ข้าวต้มมัดหลังหูกระต่ายเนี่ย หายากมาก
องค์ดาราด้วยสุดยอดโอ้โห
อันนี้มีองค์เดียวไม่ได้อยู่ที่ใครแล้วหายไปนานแล้ว อันนี้เป็นเนื้อ เงินยวง นี่ก็ นะ พอเวลาแบ่งไปแล้วก็หากลับมาอีกไม่ได้
สุดในสายครับอาจารย์องค์นี้
นี่หน้าข้าวต้มมัดหลังหูกระต่าย
ปิดตาพิเศษ
อ่ะ
วัดบ้านยางองค์ดารา ราคาพ่อเปี่ยมราคาพิตีเล็ก
พอเปี่ยมได้แสนหนึ่งเลยพี่ตีเล็กคนเมืองประจวบนี่คือพระปิดตาที่ให้มีพิมพ์ข้าวต้มมัดอะองค์ละแสนห้าสิบองค์ล้านห้า ก็สู้พิเศษแบบนี้ไม่ได้
ให้สุดต้ององค์ดาราบ้านยางโอ้โห อือหือ หนึ่งเดียว
ใช่ครับพี่บูธเอา ไปส่องดูความ นะ ธรรมชาติเมกะพัด ร้อยกว่าปี
อือหือ
ได้เลยพี่นิจัง คนนี้เดิมๆ
คลาสสิก อือหือ
เสือปู่ยิ้มปู่บุญครับ เห็นป่ะเนี่ยเวลาของอะไรที่ราคาแพงๆอ่ะหรือว่ายอดนิยมอ่ะคนไม่รู้จักก็จำสับสนกันเยอะนะ นะเงินหาได้แต่บางอย่างพระหาไม่ได้ อ้าว
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับ รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆ
อ้าวสองนาทีไปกันต่อเลย
องค์ดาราในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชอ่า
อันเนี้ยแบงค์ สวยกว่าองค์ดาราอันเนี้ยไม่ใช่องค์ดารา
อืม
เราเทียบแล้วเนี่ยเป็นองค์ที่สอง นอกเหนือจากองค์ในหนังสือ
อืม
แต่ถ้าทำหนังสืออีกเล่มองค์นี้ต้องเป็นองค์ดาราแน่
โอ้โหสวยจริงพี่
นี่คือองค์ที่สองแล้วคาบเดิมยังอยู่
อืม โอ้โห
องค์นั้นไม่มีคาบเดิมแบบนี้เราดูจานดิ
มาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
เนี่ยคาบเดิมยังอยู่เลย
ไม่ดำเพราะผสมแร่พวงเยอะหรือเปล่าครับพี่อนิจจัง
อ่าใช่เป็นตังอะ
โอ้สุดยอดครับพี่อนิจจัง มาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นบาทมาที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้องค์นี้ คือต้องบอกว่ามีตังอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะได้เจอพระปิดตาพิมพ์พิเศษ เก็บอะไรที่แบบเป็นพิมพ์พิเศษเก็บอะไรที่แบบกระแทกใจอ่ะนี่นะครับ นี่ฮะ โอ้นี่มา เขียนราคาใส่มือก่อน
อยู่ อยู่ที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หกหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าอะไรที่แบบเป็นสุดของปิดตาบ้านยางก็คือพิมพ์พิเศษอะไรที่เป็นสุดยอดของปิดตาในทุกปิดตาในประเทศนี้ก็คือพิมพ์พิเศษเมื่อวานสู้กันหนูรับกลับไปไปที่เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่ไปดูกันครับ
มาที่แปดหมื่นบาทที่พี่พีรพันธ์มาที่หนึ่งแสนบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับราคาสุดท้าย
นี่เฟซไม่มีตัวตนแต่โอนตังให้เราบ่อยมาก
ไป มาที่หนึ่งแสนบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งแสนบาทปิดตาบ้านยางพิมพ์พิเศษ
เนี่ยแหละครับการที่จะได้อะไรที่จะได้ครอบครองสิ่งแบบนี้มันต้อง มีตังค์และมีโชคก็ได้อิจฉาคนมีตังค์ บอกเลยฮะเพราะแบบนี้ถ้าผ่านมาแล้วถ้าไม่มีสตังค์ครอบครองไว้ไม่ได้
อยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งแสนบาทมาที่หนึ่งแสนห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หนึ่งแสนห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
เอาละครับใครจะได้ไปไปดูครับนะ
อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย องค์ดาราผมเคยเห็นที่มหาชัยครับคุณอาทวี มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาท
ที่มหาชัย
อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันบาทที่พี่สุพจน์ อยู่ที่พี่สุพจน์หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้เอาแล้วเพื่อนๆตอนนี้เมื่อวานใครสู้กันไปถึงเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อือหือ
อ่ะพี่ๆเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ถามว่าถ้าผมให้ปิดตาที่เล่นพระมายี่สิบห้าปีเจอองค์ที่สอง นะครับนี่ นะฮะวันนี้ตึงจัด ผมแน่นอนตึงอยู่แล้วครับนี่นะครับต้องส่งเลี่ยมทอง นี่ นี่ อ้าว สองนาทีโหวันนี้
หืมนี่สุดพี่
นะ
เสือ ผู้บุญเสือผู้บุญนะครับพี่พี่
โหงนี้ตลับเพชรหนึ่งใบ
โอ้โห มาแล้วครับเปิดแรกหกหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่หกหมื่นบาทครับ เสือหลวงปู่บุญตลับเพชรแท้นะครับพี่พี่
เพชรแท้ทองแท้ครับ
ต้องใช้เข่ากวางขุดสร้างครับคุณอาทวี อยู่ที่ <coughs> หกหมื่นบาทครับเปิดแรกครับมาที่
ผมว่ารายการนี้มันแน่นอนเพราะถ้าจะหาเขากวางปู่บุญเสือเขากวางปู่บุญแท้ๆสักองค์ยากมาก ยากที่สุดนี่คือเครื่องรางเนี่ย นี่ที่แพงของหลวงปู่บุญนะ
ผมอยู่อเมริกาประมูลได้แล้วส่งยังไงครับพี่
ส่งได้ครับ
ส่งได้ครับพี่ชาย อยู่ที่มาที่แปดหมื่นบาทนะครับมาที่หนึ่งแสนบาทมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
องค์เนี้ยอยู่ในเฟซผมนะตั้งแต่ประมาณแปดปีที่แล้ว
อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
อยู่ในเฟซผมตั้งแต่แปดปีที่แล้วครับ นี่ นะฮะตลับทองล้อมเพชร นะฮะจึงสมศักดิ์ศรี ผมได้มาเห็นไหมผมไปทำตลับทองล้อมเพชรเลย เพราะเนี่ยคือที่สุดจริงๆครับของเสือนะฮะเขากวางแกะหลวงปู่บุญ
มาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ไหนใครเซียนเครื่องรางบอกหน่อยซิว่าเสือปู่บุญเนี่ยต้ององค์เท่าไหร่ตัวจริงอะ
อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห ถึงยุคอ่าอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย องค์สุดท้ายที่เห็นเขาแบ่งกันเกินแสนห้าครับไม่มีกรอบ
สามแสน
อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมบอกเลยสถิติของเสือปู่บุญคือสามแสนบาทครับ
สามแสนบาทครับพี่ชายมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โหนี่สิ limited มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่านี่ฮะใครจะได้ไปหรือไม่ได้ไปผมไม่รู้นะ อ่าใครจะได้ไปหรือไม่ได้ผมแต่ผมรู้ว่าวันนี้ได้มีเสือหลวงปู่บุญนะเขากวางอ่อนนี่อยู่หน้าจอ นะต้องบอกว่า
อยู่ที่หนึ่ง
องค์เนี้ยองค์เก่าอยู่ในหน้าเฟซผมเนี้ยน่าจะต้องมีแปดปี
มาที่หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
นี่เลยครับ
เครื่องรางอันดับหนึ่งจังหวัดนครปฐม อยู่ที่
ที่สุดของเสือเมืองไทยถ้าลองจากพ่อปานวัดคลองด่าน
มาที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
หักตลับทองล้อมเพชรออกไปเหลือพระหลักหมื่น
อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับโอ้โหอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่พี่เอ็มบอกองค์นี้ต้องมี ห้า เอ็ม นะครับ
อยู่ที่พี่พานุพันธ์นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ ปิด ไปแล้ว
ถ้าให้เสือปูบุญราคานี้ สงสัย นะฮะ จะต้องเลิกเล่นพระ ให้ไม่ได้ นี่ ไลฟ์วันนี้เป็นยังไงฮะ ตลับเกินสี่หมื่น ทองบาทเราหกจะหกหมื่นแล้ว หกหมื่นฝ่าแล้วทองใช่ไหม
หกหมื่นกว่า
นี่ นะฮะ เพชรแท้ทุกเม็ดถึงสมศักดิ์ศรีอะไรที่ตัดตลับเพชรไว้ นั่นแน่นอนครับก็คือว่าเป็นของ นะ ที่ผมเห็นคุณค่า อย่างมาก นี่ รายการสุดท้ายเล่นสะดุเดือดก็คืออย่างของแบบเนี้ย เนี่ย ถ้าเกิดเกนี่เพิ่มให้ห้าพันทุกรายการถ้าทองเกนี่ต้องเพิ่มให้ห้าหมื่นด้วย ดูง่ายและเข้าใจค่าแท้จะเข้าใจง่ายหมดเพราะเก่าครับ อ่าเพราะเก่า นี่ ส่วนวันนี้ สำหรับสายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ต้องบอกว่าเหรียญปีศูนย์ห้าพ่อเงิน แล้วผิวไฟแบบเต็มๆแบบนี้
อือหือ
นี่เก็บพ่อเงินวัดดอนยายหอม เก็บให้ได้รุ่นนิยม อ่าเก็บหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเก็บให้ได้รุ่นนิยม นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่ได้มา อันนี้ นะ วอขาดนอขาด เห็นไหม นี่วอแหวน หางขาดนอเนนขาด แล้วสวย
อือหือ
นอนคืนนี้ว่าจะของมาบ่นซะหน่อยไหมไงขิงด้วย ขิงด้วย
ขอทราบข้อมูลตอนนี้อาจารย์โอ๊ตห้อยพระอะไรอยู่ครับ
เหรียญยันสามดวงพุทธาลัยครับ สวยไหม
นิยมสุดอ่าเท่าไหร่ครับพี่
บองนิยม
ที่หนึ่งตลอดกาลสุดจริงพี่เอาเงิน
นี่แล้วพอเป็นบล็อกวอขาดนอขาดดูความ สวย
แขวนนอนแล้วอุ่นใจครับรุ่นนี้ <laughs> โอ้โห
นี่
แพงสุดครับบล็อกนี้โกใหญ่
วอขาดนอขาดโกใหญ่
โอ้โห
ได้มาคู่กันจัดให้แบบนักสะสมที่สะสมพระยอดนิยมตอนนี้ สององค์นี้ เอาคู่ไหมหรือเอาแยก อ่าแต่ถ้าวอขาดนอขาดนี่ นะรู้ราคากันไหม นี่คู่นี้ นะครับ เอาไป ที่อยากให้คือเอาไปหมื่นสองห้าร้อย นี่แล้วบล็อกนิยม
ปิดได้เลยนะครับพี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่ะเนี่ย ได้เก็บพระเครื่องกันแบบราคาที่เนี่ยสบายกระเป๋า โกใหญ่สภาพศึก หลังมาเจ็ดพันมายี่สิบปีก่อนครับพี่วรจักร นี่ผมให้เอากำไรนิดเดียวหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ปิดได้เลยนะครับพี่ๆหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับคู่นี้
อันนี้บล็อกนิยม นี่ อ้าวนะฮะ หืม ดีเลยหรือยังไง
ปิด
เดี๋ยว หาใครผิด
ยังยังพี่ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับคู่นี้
โหจะได้บล็อกนิยมนี้ไม่ง่ายนะ เขาเรียกว่าศูนย์นอนถ้าเป็นบล็อกศูนย์นอนจะเป็นวอขาดนอขาด
อื
ที่นิยม
ม โอ้ไข่ปลาขึ้นแล้วนะครับพี่พี่
ไข่ปลาขึ้นแล้ว
ปิดหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยพี่อาริยะ
ท่านผอ.เก็บเข้า พิพิธภัณฑ์
นิยมทั้งสององค์พี่ปริญญา
ใช่
โห